อธิษฐาน แล้วก็หยอด
ใส่ตู้นู้นก็ได้
ใส่เลยลูก ใส่เลย
ใส่ตู้นู้นก็ได้ลูก ชำระหนี้สงฆ์ ค่าน้ำค่าไฟ
ไหนอะ
เออ นั่นแหละ
ช่องไหนก็ได้ หยอดเลย นี่ก็ได้เนี่ย ดูนี้
คืออ่านว่า
ส่งบุญให้ตัวเราเอง
อุ้ย
เออ
ที่เราไม่มา
พี่ยูริ พี่ยูริไหว้ ยกมือไหว้ค่ะ พี่ยูริยกมือไหว้ค่ะ ไหว้ค่ะ ไหว้กับพี่ยูฟ้าค่ะ พี่ยูริ ไหว้ ไหว้กับพี่ฟ้าค่ะ โอเค เก่ง ลูกเก่ง
ตั้งใจรับพรนะโยมนะ อภิวาทนสีลิสสะ
มีเสียงด้วย
นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อิทัง เม ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย ขอให้โยมที่มาทำบุญมาในวันนี้ ขอจงได้คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใด ขอให้ได้สมดังใจที่ปรารถนา จะคิดเงินก็ขอให้ได้เงิน จะคิดทองขอให้ทอง ให้เงินทองไหลมาเทมา คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใด ขอให้ได้สมดังใจที่ปรารถนาด้วยเถิด
วันอาทิตย์เป็นวันโลกา วัน
ไปแล้วสองพี่น้อง ไปแล้ว เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในนู่น พี่ฟ้าไปแล้ว
ตัวอะไร พญานาค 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 อันนี้ปู่ดำย่าศรี
ต้นเงินต้นทองนะเนี่ย
อันนี้เงินอะไรอ่ะ นี่เงินลาวเหรอ
ใช่
แสดงว่าคนประเทศลาวเข้ามาเที่ยว
เงินลาว 100,000 โอ้ย <laughs> นี่คือเงินตราประเทศลาวนะครับ 100,000 อันนี้ 1,000 100,000 โห ใบละแสนด้วย อันนี้ใบละ 200,000 สุดยอดมาก อันนี้น่าจะเป็นเงินเวียดนามหรือเปล่า <laughs> โอ้โห อลังการมาก
เคยจุดประทัด ประหลัดทัด ประหลัดทัด
ครับ
เอาเขียนหลุดแล้ว มาใส่เขียน มาพับแขนก่อน ทำไมเขียนหลุดลูก